นะครับทุกๆคนนะครับให้โชคดีนะครับเดินทางไปกลับปลอดภัย
ครับ หนึ่ง หนึ
นะค่รับ
งสองสาม Happy birthday to you
ลง
Happy birthday to you Happy Happy birthday to you
Happy birthday
Happy
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. เอ้ยเอ้ย Happy birthday
ของศรรามไม่ค่อยเหมือนกัน
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอให้เป็น คนดีของพ่อของแม่นะครับแล้วก็ ขอให้ศรราม โอ้
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบพระคุณ
ครับ ครับ
ครับขอให้ศรรามน้ำเพชรจงสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ทั้งและทีมงานทั้งคณะ
ครับ
ขอให้มีงานเข้ามาติดต่อกันตลอดเลยนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มากครับขอขอบคุณมากนะ
ครับ
ครับก็มาจากอยุธยานะครับแล้วก็ขอให้แฟนคลับทุกคนนะครับก็
เดี๋ยวก่อน
มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีนะครับทุกๆคน
ดูหมดแล้วแค่
นะครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับ
เออจะหมดแล้ว
ศิลปินอยู่ได้ก็อยู่ที่พ่อพี่น้องนะครับที่
เออ
ได้ความเมตตาสงสารขอบพระคุณขอบพระคุณนะครับ
ใช่
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
รักแฟนคลับศรรามทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวยังมีอาหารอยู่นะครับพี่น้องที่มา
อันนี้จบเลย
เดินทางมาหรือจะทานอะไรก็เดี๋ยวมีมีครับอยู่
นั่นแหละดีตรงนี้ค่ะ
ทางขวามือเวทีศรรามน้ำเพชรนะครับเดี๋ยว ร่วมมาทานอาหารก็แบ่งปันกันไปนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย